สำหรับคนที่เป็นไซนัสอักเสบต้องเคยล้างจมูกกันมาก่อนใช่ไหมครับ แต่การล้างจมูกมันช่วยได้จริงหรอ วันนี้พี่บูมมีคำตอบ เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าล้างจมูกดี แต่รู้ไหมครับว่าล้างจมูกครั้งแรกอาจทำให้รู้สึกอึดอัดแสบจมูก หรือน้ำเกลืออาจไหลลงคอจนทำให้สำลักอย่างหนัก แล้วที่น่ากลัวคือถ้าใช้น้ำเกลือที่ไม่สะอาด หรือวิธีล้างที่ผิด เสี่ยงต่อการติดเชื้อเพิ่มด้วย การล้างจมูกให้ได้ผลต้องใช้น้ำเกลือที่สะอาด ค่อยๆฉีดน้ำเกลือเข้าไปทางรูจมูก ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วปล่อยให้น้ำไหลออกมาอีกข้าง ชะล้างน้ำมูก ฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้ออกไป เหมือนล้างคราบสิ่งสกปรกในโพรงจมูกให้สะอาดหมดจด ทำให้รู้สึกโล่งและหายใจสะดวกยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนการล้างจานเพื่อขจัดคราบไขมันนั่นเอง แต่การล้างจมูกเป็นแค่การบรรเทา ไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุ ถ้าไซนัสอักเสบของคุณเกิดจาก ระบบภูมิ